กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Health Me แล้วนะคะ อย่างที่แป้งเกริ่นเอาไว้ค่ะว่าช่วงนี้ละค่ะเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับโรคที่มีชื่อว่าโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ โรคนี้ค่ะจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรหลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะวันนี้ค่ะแป้งก็มีนะคะคำตอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ จะมาพูดถึงนะคะว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อาการของโรคเป็นยังไงกันบ้าง และเราจะมีวิธีการป้องกันและรักษาโรคนี้อย่างไรติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สาเหตุของโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่ทราบชัดเจน แต่คิดว่ามีหลายปัจจัยเกี่ยวข้องกัน ปัจจัยอันแรกก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์ พบว่าถ้าพ่อแม่มีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้ในครอบครัว เด็กก็จะมีโอกาสเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังได้ นอกจากนี้เรื่องของความผิดปกติทางอิมมูน ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ผิดปกติ และหลังจากนั้นก็จะมีสิ่งแวดล้อมมาเป็นตัวกระตุ้น ทำให้เด็กเนี่ยผิวจะแพ้ง่าย แล้วก็เกิดเป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ โรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรคภูมิแพ้ทั้งหมดนะคะ โรคภูมิแพ้ทั้งหมดก็จะมีโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เช่นโรคภูมิแพ้จมูก แล้วก็โรคหอบหืด แล้วก็โรคภูมิแพ้ผิวหนัง เพราะฉะนั้นโรคภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามโรคของโรคภูมิแพ้ค่ะ ลักษณะอาการของโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ มีได้หลายระยะ ถ้าเป็นวัยเด็กเล็กๆ ทารกตั้งแต่อายุสามเดือนขึ้นไป จะมีผื่นที่แก้มสองข้าง ที่แขนขาข้างด้านนอกนะคะ และเด็กก็จะมีอาการคัน เป็นอาการสำคัญ ผิวจะไวต่อสิ่งที่มาสัมผัส มีผื่นขึ้นได้ง่าย แต่พอเด็กโตขึ้น ผื่นก็อาจจะเป็นตามข้อพับนะคะ ของแขนขา เป็นที่คอที่หน้าไม่ค่อยเป็นค่ะ พอเด็กโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ผื่นเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะที่มือเท้า แล้วก็ตามข้อพับ แต่อาการที่สำคัญก็คืออาการคัน แล้วก็มีอาการเป็นๆหายๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายค่ะ โรคภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเป็นได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าพบบ่อยในในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลา ห้า ปีแรกของชีวิตเนี่ยจะพบได้บ่อย แล้วก็พวกนี้พอเด็กเป็นเนี่ยก็จะเริ่มอาการดีขึ้น เมื่อโตขึ้นก็จะพบลดลง แต่เด็กบางรายเนี่ยก็จะเป็นผื่นผิวหนังภูมิแพ้ผิวหนังจนโตเป็นผู้ใหญ่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเราจะวินิจฉัยทางอาการทางคลินิกที่แสดงนะคะ ว่าผิวหนังพวกนี้เนี่ยจะแห้งกว่าปกตินะคะ ซึ่งแล้วก็จะมีผื่นลักษณะที่ที่จำเพาะของโรค เช่นเด็กเล็กๆก็เป็นด้านนอกของแขนเป็นผื่นแห้งแดงคันนะคะ ถ้าเด็กโตก็จะเป็นตามข้อพับ แล้วผิวส่วนใหญ่ก็จะแห้ง ในเด็กพวกนี้จะผิวแห้งกว่าปกตินะคะ แต่ว่าอาจจะมีทั้งภูมิแพ้หรือว่าเป็นแค่ผิวแห้งธรรมดาได้ ใน ผู้ใหญ่ที่ผิวแห้งธรรมดาเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ผิวแห้งแต่ไม่ได้เป็นภูมิแพ้ผิวหนังค่ะการรักษาที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลผิวนะคะพวกนี้ผิวแห้งมากเลยนะคะจำเป็นจะต้องมีครีมให้ความชุ่มชื้นผิวหนังซึ่งอาจจะเลือกเป็นโลชั่นเป็นครีมขึ้นอยู่กับผิวหนังของเด็กแต่ละคนถ้าผิวแห้งมากเราก็จะเลือกเป็นครีมนะคะให้ความชุ่มชื้นทาทุกครั้งที่อาบน้ำนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันแดงคันเราก็จะมียาอีกกลุ่มหนึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกเป็นพวกยาในกลุ่มสเตียรอยด์นะคะซึ่งจะลดผื่นผิวหนังอักเสบนะคะ
วิธีการสังเกตอาการง่ายมากๆเลยนะคะ ลองดูสิคะว่าผิวของคุณเนี่ยมีลักษณะที่แห้งมากผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผิวแห้งมากๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าควรจะรีบนะคะ ไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโดยด่วนเลยนะคะ และวิธีการป้องกันค่ะก็คือดื่มน้ำเยอะๆที่สำคัญคืออย่าลืมนะคะ ทาโลชั่นบำรุงผิวเป็นประจำทุกวันแค่นี้เองค่ะ และสำหรับช่วงหน้าของเรานะคะ Healthy Family ค่ะ จะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากกันขอบอกกันเลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะ อย่าพลาดเด็ดขาดแต่ว่าตอนนี้ขอพักกันสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องเสียงติดรถยนต์เคนวูด